มุทิดาบัญชาเมฆ My name is AIM I am i n grateful at n Nong His School Hello my name is บุณดีมีคม My nickname is แดง I am grateful at n Nong His School Hello everybody my name is วิชยาพรวิ b าสุ k My nickname is จ๋า I am i n grateful at n Nong His School วันนี้พวกเราจะมานำเสนอผลงานที่ภาพภูมิใจ หลังได้รับการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษบูราณาการด้วย Active Learning แต่ผลงานของพวกเราทั้ง3มคนจะเป็นอะไรนั้นยังไม่บอกต้องรอติดตามจนจบคลิปนะคะ Are you ready Yes we are Let's go <S ในฐานะครูผู้สอนภาษาอังกฤษและได้สัมภาษณ์นักเรียนหลายๆคนพบว่า นักเรียนไม่มีแรงจูงใจในการเรียนภาษาอังกฤษและคิดว่าภาษาอังกฤษยากและเรียนไม่สนุกกิจกรรมการแข่งขันทักษะทางวิชาการวิชาภาษาอังกฤษในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่71ลหลายๆกิจกรรมถูกมองข้ามและไม่มีนักเรียนมาสมัครเข้าร่วมแข่งขันแม้แต่คนเดียวครูสอนภาษาอังกฤษอย่างเราจึงอยู่นิ่งไม่ได้อีกต่อไปจึงต้องทำให้เด็กๆชอบเรียนภาษาอังกฤษและรู้สึกเป็นมิตรกับการเรียนภาษาอังกฤษให้ได้ เอ๊ว่าแต่จะทำยังไงนะ okay. If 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 you're happy you your you're know, you know, your you're you know, please please and hands you happy and clap clap It's bad for me. be bad for me <laughs> Fire good for me Fightlight me Meat is good for me. Food is good for me. Meal is good for me. Juice is good for me. Sandwich is good for me. fish is good for me. Retail, were really sad. So, their recently, but the Was really cool. Good morning, ladies and gentlemen. Let me introduce myself. My name is Bundi Di My nickname is Tang. I am ten years old. I am in grade four at banong Nong Hin School. I am very happy to be here because I would like to show all of you my speaking skill. Today I am going to tell you about my school. So cool, let's go. Okay, let's read for me. Today I am going to tell you about my school. The name of my school is Balonghon. 哎，拜拜，拜拜。 ขอบคุณคุณครูคสอนภาษาอังกฤษแบบสนุกสนานทำให้หนูมีความมั่นใจในการพูดภาษาอังกฤษไม่ว่าหนูจะพูดผิดคุณครูคก็คอยแนะนำและเป็นพลังบวกให้หนูเสมอจนหนูประสบความสำเร็จในวันนี้และพัฒนาต่อต่อ,ตอไป because I want to be an English teacher การเขียนภาษาอังกฤษเป็นทักษะที่ยากมากแต่ถ้าเราเรียนภาษาอังกฤษและ ในแบบที่สนุกสนานได้เปิดใจให้กับมันเราจะมีพลังในการฝึกและฝึกซอ้อมและท่องคำศัพท์ขอบคุณคุณครูที่เชื่อมั่นในตัวหนูจนหนูประสบความสำเร็จในการแข่งขันรายการเขียนเรื่องสั้นจากภาพและจะพัฒนามนันต,ต่อไปความภาคภูมิใจและผลงานของพวกเราในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเรายังไม่เปิดใจในการเรียนภาษาอังกฤษขอบคุณคุณครูคที่ได้แนะนำ active learning มาให้เรารู้จักเราได้ลงมือทำจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการร้องเพลงการเขียนและการแสดงนิทานเป็นภาษาอังกฤษเราอยากมีส่วนร่วมในขั้นตอนการเรียนรู้อย่างกระตือรือร้นรู้สึกสนุกสนานได้เรียนอย่างมีชีวิตชีวาและเราจะไม่เก็บความรู้ที่ได้รับไว้คนเดียวแน่นอนเราจะแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆของเราให้รักภาษาอังกฤษและมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษ Today, today i am going to tell you i am going to tell you about my school about my school the name of my school is the name of my school is banong hin. Ba hin let's speak english are you ready yes i am good morning ladies and gentlemen let me introduce myself my name is get town